สวัสดีทักทายทุกคนค่ะ มื้อนี้มีโอกาสมาเล่นบ้านเนาะค่ะ มาเล่นบ้านอยู่ที่บ้านเหล่าโพนงาม บ้านเกิดของเจ้าของเนาะค่ะ ก็เลยได้มีโอกาสย่างมาเล่นหลังบ้านนี่แหละค่ะ มาดูยุ้งฉาง ยุ้งฉางข้าวแต่สมัยก่อนเนาะค่ะ อันนี้พ่อสร้างไว้หลายปีแล้วค่ะ ตั้งแต่ได้จักปีอะ พี่น้ำได้จักปีอะ <laughs> พ่อเพิ่นเฮ็ดไว้ตั้งแต่โดนแล้วค่ะ บ่แม่นอันนี้สิ 40 50 ปีแล้วบ่ แต่อายุพี่น้ำแล้วล่ะค่ะ เนาะค่ะ แต่ตอนนี้บ่ได้เฮ็ดใช้งานเด้อค่ะ บ่ได้ใช้งานไว้ เพราะว่า อันนี้เอาไว้ กะว่าเอาไว้เป็นที่ระลึกก็แล้วกันเนาะค่ะ ข้างบนมันสิเป็นสองห้องเลยเด้อค่ะ พ่อเฮ็ดไว้ใส่ข้าวเหนียวกับข้าวเจ้าว่าซั่น เพิ่นว่า ข้างบนนี่ ไม้สิเป็นพวกไม้แข็งไหมคะ เนาะค่ะ ไม้แผ่นใหญ่ ไม้แข็งๆ แล้วก็ไม้แผ่นใหญ่เด้อค่ะ ทุกคน เนี่ย สิเป็นไม้แผ่นใหญ่เนาะ สมัยก่อนเนาะค่ะ เฮ็ดไว้ แต่ตอนนี้มันก็สิเป็นมีปลวกขึ้นแน่ละค่ะ เนาะค่ะ เฮาบ่ได้ไว้ใช้งานตอนนี้ เฮาปล่อยไว้เด้อค่ะ มันสิเป็นไม้แผ่นใหญ่ทั้งหมดเลยเด้อ แต่ข้างหลังนี่สิ อ๋อ ข้างหลังก็ไม้แผ่นใหญ่ก็มีค่ะ ไม้พื้นนี่สิไม้แผ่นใหญ่หมดเด้อค่ะ ไม้พื้น แต่พื้นฝั่งหนึ่งมันสิเป็นไม้แผ่นสั้น ไม้น้อยเนาะค่ะ บ่ต้องเข้าไปเบิ่งข้างล่างดอกเนาะค่ะ อันนี้เก่าอีหลีเด้อค่ะ เก่าตั้ง 50 ปีอายุพี่น้ำเนี่ยค่ะ บ่ได้มาบ้านโดนเลยเด้อค่ะ ทุกคน มาเล่นหลังบ้าน บรรยากาศอยู่หลังบ้านเด้อค่ะ ต้นมะขามหวาน ขามหวานแต่สมัยก่อนนะคะ บ่แม่นขามหวานสมัยนี้ แดดฮ้อนค่ะทุกคน แดดฮ้อนหลาย แดดร้อนมากเลย อันนี้ถือว่าเป็นเก็บไว้เป็นที่ระลึกเด้อค่ะ 50 ปี เฮาสิบ่ทันได้รื้อทิ้งเนาะค่ะ แต่ก็มันก็มีปลวกมีหยังมาอาศัยแล้วล่ะค่ะ นะคะ สังกะสีก็สังกะสีเก่าแน่แล้วเนาะค่ะ บ่ว่าเก่าแน่แล้วค่ะ เก่าหลายแล้วล่ะค่ะ นะคะเพื่อนๆ ชีวิตบ้านๆ ของพี่น้ำ ถ้ามาบ้านก็ประมาณนี้แหละค่ะ เพราะว่ามาได้วันอาทิตย์เนาะค่ะ วันอาทิตย์หยุดงานก็เลยมาพักผ่อน มาหาเล่นนำบ้านก่อนเนาะค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะเพื่อนๆ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบาย